สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็เป็นวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมแอดมินมาหาคุณลุงนะคะ คุณลุงที่ถูก 12 ล้านนะคะ แฟนคลับบอกว่าให้มาตามเพิ่นแน่นะคะว่าคุณลุงนะคะเพิ่นมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงบ่สวัสดีค่ะคุณลุง
ฝากยายเนี่ยคือบ่เห็นยายบุนี่
เห็นบ่
เอาไว้รุ่นเลขพอดีตัวนี้มาอื่น
<laughs> มันเปิดบ่ได้
อ๋อเป็นหยังคือว่าเปิดบ่ได้ขอสัมภาษณ์พ่อจักหน่อย เป็นหยังบ่แฟนคลับว่ามาถามเล่าแหน่มีตัวเลขอันโชคลาภบ่มื้ออื่นเทื่อเพิ่นบอกกะ
อืม
ถามถ้าเพิ่นบ่บอกกะบ่ว่ากันสินะคะ
อืม
อันนี้ร้านสาวบ่ลูก
เกี่ยวกับโรคไตเป็นยาสมุนไพรนะคุณพ่อ
ใส่ตัวเฮือนหลังใดหลังนี้คือหลังนั้นเอาว่าหลังนี้อีหลาวหลังนี้บ่
งูเขียวพันธุ์
อยู่มอใดล่ะ
หยังเนาะหญ้าพันธุ์งูเขียวจังซี่ล่ะ
โอ้ผู้ใดออกแบบเฮือนตัวบ่ตัวบ่ออกสเปคเฮือนเองปาดคือเก่งแท้หลานสาวออกสเปคเฮือนเองค่ะท่านผู้ชมนี่เด้อหลานสาวขออนุญาตถ่ายจักหน่อย
เออ เฮ้ยมันไทยเลย
เอาว่าเป็นหยังนะ <laughs> เพิ่น
ไทย
<laughs> ถ่ายจักหน่อยขออนุญาต
แกะภาพออกเลยเลย
ฮะ
แกะรูปเพื่อนเลยเลย
โอ้บ่สเปคเฮือน
ไปเขาแกะให้
ว่าอยู่สเปคทันสมัยแท้หนูว่าโอ้แสดงว่าอันเพิ่นอันนั่นออกแบบเองเนาะ
เมื่อวานไปซื้อไฟวัน
ซื้อไฟมาอันติดน้ำห้องนี่บ่
น้ำห้องน้ำกอบเพื่อน
ค่ะ
เพิ่นไปเลือกของวาน
เฮือนเพิ่นต้องบริหารเองเนาะเด็กน้อยคู่มือนี้เขาเจ้าเก่งเนาะ
เก่งอ่ะ
เขามักแบบไฟแบบใดแบบใดโอ้คือเฮ็ดดีแท้
เออแสดงว่าคุณพ่อกินแต่คลอโรฟิลล์เนาะ
แม่น
อ๋อ
เมื่อนั้นอันพ่ออันบอกตัวเลขแฟนคลับไปพ่อหนูอันขออนุญาตเอาลงคลิปไปเนาะ
อืม
เขาเจ้าว่าป้าดพ่อเราคือเว้าดีแต่เพิ่นว่า
<laughs>
เราเว้าดีนะค่ะมีแต่คนชื่นชมเนาะ
เออ
เพิ่นก็ดีใจอยู่เพิ่นอันพ่อแบ่งปันตัวเลขหั้นนะเพิ่นคือบ่หวงเลขจังซี่นะเพิ่นก็เลยว่าอันไปถามเบิ่งให้อีกแน่แอดมินว่าโค้งสุดท้ายนะแม่พ่อ
เออ
จักเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดเพิ่นสิเปลี่ยนตัวเลขอยู่บ่น้อฮึสิเอาตัวเก่า
ว่าแล้วก็ตัวเก่านั่นแหละ
ตัวเก่าบ่พ่อ
เออ
ย้ำตัวเลขให้แน่พ่อ
เออ
อีหยังเกาะ
761กับ706โอ้อันกับ701นั่นแหละ76
7 761 701
เออ
ตัวเก่าเนาะ
เออตัวเก่า
พ่อก็บ่ได้เปลี่ยนตัวอื่นบ่มักตัวอื่นเนาะ
บ่ บ่มักตัวอื่น
โอ้บ่จำเป็นต้องซื้อหลายเนาะ
เออ
ซื้อหน่อยๆเนาะ
เออลอตเตอรี่ก็ซื้อ4ใบ
ซื้อไว้แล้ว4ใบบ่พ่อ
แม่น
โอ้แสดงว่าแต่ละงวดพ่อบ่ได้ซื้อหลายเนาะ
บ่
แต่ว่าดวงโชคมันก็มาเองเนาะค่ะเนาะ
เออ
โอ้นะคะ
ถ้ามันสิถือใบเดียวมันก็ถือ
นี่คันมันสิถือก็สิถือเลยบ่ได้จำเป็นว่าต้องซื้อมาหลายๆคือเขา
เออ ซื้อหลายก็เบิดหลาย
ค่ะ <laughs>
<laughs> เขาบ่เก่งเขาก็เก่งเลยซื้อหลาย เขาบ่มีเงินซื้อเด้
เขาบ่เจ๊งเฮาก็เจ๊งนะคะท่านผู้ชม
ใกล้หลาย
ได้ นั่งไก่คุณพ่อนั่งไก่ๆนะคะท่านผู้ชม
เออ
ฝันดีอยู่บ่พ่อ
ฮะ
พ่อได้ฝันบ่
ก็ธรรมดาเฮานี่แหละเนาะ
อันก้อนเลขออกนี่บ่ได้ฝันอีหยังบ่
บ่ทันได้ฝันมื้อแลง ถ้าฝันก็ฝันมื้อแลง
ค่ะ โอ้มื้อแลงสิฝันอีกว่านี่
ตอนแรกคือฟันบ่ครับ
เออมันเคยเป็น
แน่ ฮะ
มันเคยเป็น
แน่
ก็จักมื้อใดมื้อมันสิออก
โอ้
ครับ
ย
เออ มื้อสิออกจากมื้ออื่นนี่เป็นแล้วมันสิซื้อเลขบ่เนาะคน
แน่มันสิมาถามท่าน
ครับ
จักมันเป็นหยังเนาะ
บ่เนาะบาดนี่
อ๋อครับส่วนมากจะไปฟันก่อนมือออกมือหนึ่งจังซี่เนาะครับเนาะ
เออมื้อเออตื่นขึ้นมาคือจังฝันโลดเด้คันมื้อสิออกมื้ออื่น
โอ
ค่ะ
้
เออมันเป็นจังซั่นเด้จังซั่นคนมันสิซื้อเลขบ่
ค่ะ อืม
<laughs> คิดไปแล้วคือโลด
แต่ว่าส่วนมากก็หลายคนเลยว่า
เออ
เดี๋ยวนอนก่อนมื้ออื่นมื้อแลงนี่ล่ะสิได้มื้ออื่นเลขออกก็คือได้โตเลยเขาเจ้าบางคนก็มีแบบคือพ่อหลายคนเด้
เออ แม่น เออ เออแม่น
เนาะ
สิเป็นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
คล้ายๆจิตเรามันไปจั่งใดบุ มันสังเกตเบิ่งน่ะ
ค่ะมันเป็นจั่งใดพ่อ
มันล่ะคิดอยู่คันสิซื้อเลขคันมื้อเลขออก
ค่ะ
ครับเจ้าเจ้าเลยบ่ครับ
เออมื้ออื่นนี่โอ้กูสิซื้อเลขแล้วว่าซั่น ฝันโลดเด้
ครับ
เออ คันว่ามื้อเลขสิออกนี่
มัน ค่ะ
บ่ฝันเด้
เฮาสิซื้อตัวใดน้อเอาไปคิดว่า <laughs> มันหลดฝันจังซี่บ่
เออ แบบนั้น
อ๋อ คิดแล้วก็ฝันแล้วเนาะ
เออ
แต่ว่าซุมแม่นเขาเจ้าก็แม่นอีหลีได้มื้อเลขสิออกนี่คือเป็นวันที่แบบว่าสรุปตัวเลขหั้นแหม
เออ เออ
เนาะ
แม่น
สิเป็นจั่งซั้นพ่อคือกันบ่
เออ
แน่ เฮ็ดจั่งใดซั้นมื้ออื่นหนูสิได้ตัวเลขเทื่อพ่อฝัน <laughs> ฮะ
ถ้าไปนอนกับยายภูเนาะ ไปแถวนาดูนนาเสือกเนาะ
ครับ
นอนอยู่วัดป่านำกัน
หน้าดูหน้าเสือกอยู่สารคามบ่
แม่น
ค่ะ
ไปหาขายยา
อืม
ตื่นขึ้นมาฝันบ่คือกันเด้กับหลวงพ่อ
เอามันเป็นจั่งใดพ่อ
จักเพิ่นก็ฝันจั่งใด
ตอนได้ เด็กตัวเดียวกันอยู่บ่ครับ
บ่คือกันเด้
อ๋อ
เออ
ในคนละโตอยู่เนาะ
ไปคนละตัวเด้
ครับ
ค่ะ
เออ
โอ้ หลวงพ่อฝันได้ตัวหนึ่ง
เออ
พ่อฝันได้ตัวหนึ่ง
เออพ่อบอกเป็น
บัดนี้ผู้ใดเข้าบัดนี้
ลางเทื่อก็เข้าทุกคน
โอ้
เออต่างฝ่ายต่างเข้า
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเขาบนผู้หนึ่งเขาล่าง
เออ พ่อบอกเป็นคน จั่งใดล่ะ บ่ใคร
ฮะ
ย้านใครหยังตั่ว
ครับ
ศาลาพักศพบ้านเพิ่นพ่อก็นอนเด้
พ่อบ่ย้านผี
บ่
ป้าแสดงว่าจิตแข็งตัวนี้
เออ เออ ก็ว่าสิเห็นหยังก็บ่เห็นเด้
ค่ะ
ลางเทื่อก็ได้
แสดงว่าอยากเห็นอยู่
เอออยากเห็น
ในใจนี่คิดอยู่บอกว่ามาแม่
เอออยากเห็นว่าสิถามเลข
บ่
เออว่าสิถูกบ่ว่า
อ๋อสิถาม
สิถาม
ว่าจังไดพ่อ
เออ
ถามผู้มาหาหน่อยสิ
คันเห็น
เออถามผู้มาหาคัน
ครับ ครับ
เขาว่าเห็นเป็นตัวเป็นหยังก็ยังบ่เห็นว่ะ
ครับ
เออ
สิถามว่ามันสิออกตัวนี้บ่อิหยังสิบ่
เออ เออ
โอ้
หลวงพ่อจนว่า โอ้ยเจ้าบ่ย้านบ่พ่อออกว่าซั่นย้านหยังว่าซั่นหลวงพ่อหลวงพ่อย้าน เออ
ค่ะ
จั่งใดข้อยก็เห็นแต่เจ้านี่ล่ะว่าซั่น
เห็นแต่เจ้านี่ล่ะบ่ย้านว่าติ
เออ แนวบ่บ้านเจ้าของเนาะ
อ้าว บ่แม่นบ้านเจ้าของนี่ต้องย้านเด้
เออ
ขนาดบ้านเจ้าของเขาเจ้ายังย้านแหม
เออ
เนาะ
เออ
อืม โอ้
นอนแทบทุกบ้านแหล้ววัดป่าแถว นาดูนนาเสือก
ค่ะ
โอ้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์คือกันในเขตนั้นเนาะครับเนาะ
แม่น เออ
พระนาดูน พระธาตุนาดูน
เออ คนเฮ็ดพระธาตุนาดูนนั่นก็ยังบ่ทันตายเดะ
เอาบ่พอ
เออรุ่นพ่อนี่เดะ
โอ้หนู
คนไปไหว้ขี้ตีนขี้มือเลาอะ
ค่ะ เอาติ
เออคนบ้าน
เนาะ
หัวบัว แป
เราอายุเท่าใดอ่ะ
ตำบล 70กว่าปี
เพิ่นเป็นพระบ่ครับ
บ่คนธรรมดานี่เดะ
อ๋อแต่เพิ่นไปสร้าง
สร้างเด้ เออ
เพิ่นเป็นสร้างไปสร้าง
หมู่เดียวกันนี่ล่ะ
เอา
เออหมู่เดียวกันนี่ล่ะ
ครับ
เอออันผู้ไปสร้างพระธาตุนาดูน
ครับ
เออไปไหว้
โอ้เพิ่นเป็นคนสร้าง
เออเพิ่นเป็นคนเฮ็ด
พระธาตุ
พระธาตุ
ค่ะ
เออบ่แม่นคนอันนั้นเด้
หมู่กันกับพ่อเลยติ
เออหมู่กันหมู่ลึงๆกันไป
โอ้ค่ะค่ะรู้จักกัน
เออ
ลึงกัน
เออ บ่แม่นว่าคน
อื ม
ศักดิ์สิทธิ์อิหยังไปเฮ็ดเด้
ค่ะ
อันเฮ็ด ได้กราบขี้ตีนขี้มืออยู่
อันนี้คือเพิ่นสร้างมีฝีมือ
เออ
เพิ่นได้เฮ็ด
เออนั่นแหละ
ค่ะ
คนบ้านหัวบัว
ค่ะ
อืม
โอ้
ยังบ่ทันตายซ้ำ
ค่ะ
อืม รู้ประวัติหมดนั่นแหละแต่
อืม
มันเป็นจั่งใดล่ะเมืองอิหยังเมืองเก่าอิหยัง
ค่ะ
คล้ายๆกับบ้านแซงบาดาลนี่
ครับ
โอ้เมืองแซงพ่อเคยไป
เมืองโบราณ
เออเมืองโบราณ
เมืองแซงพ่อเคยไปบ่
บ้านแซงนี่เขาเป็นเมืองอิหยังเนี่ยเมืองข่าเมืองขอม อันนั้นมันเมือง อิหยังอะ จำปาสักอิหยัง
ครับ
อ๋อ
พระธาตุนั่น
มีตำนานอยู่เนาะครับเนาะจำบ่ได้เนาะครับ
คือซื้อสมัยเก่าเพิ่น
เออ มันสิเป็นโนนหนามแทงเนี่ย
อันนี้เจ้าพ่อเมืองแซง
มันสิเป็นโนนหนามแทงโนนนั่น ขี้หินแดงๆเนี่ย
หนูบ่เคยไปจักเทื่ออยู่
เออพระธาตุนาดูน
ค่ะ
เออที่ไปสร้างไว้
ค่ะ
เออ
โอ้ โชคลาภงวดที่แล้วกะ โชคดีจากความฝันเนาะพ่อ
เออ คือบ้านแถวนี้ก็ไปนี่
ค่ะ
ดงหลวงเนี่ย บ้านแถวอัน
ดงหลวงอยู่โอ้อยู่สกลนครนี่
อยู่อันมุกดาหาร
โอ้มุกดาหาร
เออแต่ก่อนพ่อเป็นทหารอยู่อัน ดงหลวงนี่
ครับ
อยู่ในแก่เนี่ย
เอาพ่ออยู่นี่บ่
เออเป็นทหารใหญ่ว่าอยู่ผู้พานหน่อยไม่แก่
ค่ะ
แต่สมัยนั้น
ค่ะ
เออก็สิฮู้จักหมดได้แถวนั้น โซคาด้วยแถวนั้น
ค่ะ
คนโซคนขา
ครับ
คนโสด
ทางบ่มีหรอกออกมานี่ ออกมาเขาวงทางบ่มี
ค่ะ
เลาะลำหัวไส้
อ๋อ
ปีพ.ศ. เท่าใดอันเขาหนีเขาป่าหมด
ค่ะ
เลาะลำหัวไส้ ปะทะกันยามใดเลยแล่นนี่จะไปยิงแบกปืน แล่นลำหัวไส้หนีจากน้ำบ่ได้หรอกพวกนี้
ค่ะ
จักสิยิงผู้ใดพอบ่เคยยิงกันเลย
ลูกไผ่มาแล้ว
มันก็เป็นคนคือกัน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปต่างมาสัมภาษณ์ตาอีกแล้วได้มื้อนี่แฟนคลับให้มาถามโค้งสุดท้ายไหม มาแต่ไส
โอ้ค่ะนั่งนิดหน่อยไปซื้อของ
แม่นอยู่บ่รถขาวๆว่าหั่น
บ่สีดำ
เอาบ่โอ้สีดำโอ้แฟนคลับว่าไปถ่ายทะเบียนรถให้เบิ่งแหน่เธอเลขรถเพิ่นออกว่าซั่นเลขทะเบียนอีหยังคือพ่อ เลขทะเบียนรถเจ้า
95
2459
2459
โอ้2459
เด็กงามแท้24
เฮ้
ออกเถอะ
เลขดังอยู่เนาะอันที่เฮาไปถ่ายมาหลายๆบอลแหม2459แหม เจ้าของ
เกี่ยวกับรถบ่
อัน ควันอยู่จ้ามันหนักออกมันออกไปตรงหวัดก่อนมันไปออกที่ทีก็
ถามมาเรื่องมันซื้อเลย
โอ้ ฝันอยู่
เออ
ต้องถามลูกไผ่บอกว่าซื้อตัวใดพ่อ
เพิ่นถือ400พุ่นตัว
ฮะ
ครับ
งวดแล้วว่าถือ400บาท
แน่ต้องถามลูกไผ่ว่าลูกไผ่เอาตัวใด
ครับ
40,000กว่าบ่
อ๋อได้40,000
พอจังได้หมื่นกว่า
ครับ
ถือ200
อ๋อสองคน
ข้าสั่นข้าสั่นก็สิถามลูกไผ่ว่าลูกไผ่เอาตัวใดเนาะกันเพิ่นสิบอกเฮาหวะ <laughs> พ่อก็มักเอาตัวเลขน้ำเพิ่นนั่นบ่เบิ่งน้ำเพิ่นบ่
บ่ใครซื้อมันหรอก
บ่
เออทีนี้
เด็กของพ่อเองแม่นบ่
เออ
เอาท่านผู้ชม
พอเป็นคนบ่เชื่อคนตัว
ครับ
ค่ะ
ขนาดอาจารย์บอกตัวนึงก็บ่ซื้อ
ค่ะ
ต้องเชื่ออาจารย์ถือ พ่อก็บ่ถือรอดน้ำกัน
ค่ะ
เออต้องเชื่อพ่อถืออาจารย์ก็บ่ถือ
ครับ
พ่อเป็นคนจังซั่นเด้อ
แสดงว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจเจ้าของ
ซื้อมั่นใจเจ้าของซื้อ
เชื่อมั่นตัวเองหลาย
เออ แล้วว่า อาจารย์มาใส่ดังๆซามากก็บ่ซื้อ เป็นจังซั่น
คุณพ่อให้ตัวได้เนาะมื้อนี้เนาะ7จังเนาะ701กับยังก่อครับ
7 701กับ761
กับ761เนาะครับเนาะไปฟันเกี่ยวอยู่บ่ครับ
761กับ701
ครับธรรมดาอยู่
ฝันดีบ่พ่อ
ครับ
ฝันว่าได้ปูได้ปลาอยู่
นี่
โอ้
ก็ฟันกันเป็นแต่ได้โชคได้ผมว่าฟันว่าได้ปลาได้หยัง
เออ
ฝันแบบนี้มีโชคได้ค่ะวะ
ครับ
ก็จังว่านั่นแหละ
761กับ701เนาะครับเนาะคุณพ่อให้มานะ
ขั้นโศกสิเขาหนึ่ง
เจ้าได้เล่นนำอยู่บ่
สาวหน่อย
เจ้าซื้อนำอยู่ เจ้าซื้อเลขนำอยู่ ปกติ บ่เจ้าบ่ได้ซื้อบ่มีแต่แฟนเจ้าบ่ซื้อ
ก็บ่จะมีโชคมีลาภอยู่
แสดงว่าเจ้าของบ่เล่นเนาะ
ฝันเกี่ยวกับปลานี่เคยมีโชคบ่
เคยอยู่เลย
ถามแน่เลขนั่น
บ่มีคนเอามา
เจ้ามักตัวใด
บ่เอ้ย
เอาอีพ่อว่าให้ถามเจ้า
บ่มีผู้นึงก็ญาติก็ส่งมา
นั่นล่ะจ้า
ซื้อยากิน
ซื้อทะเบียนรถ459
ต้านเขาว่า
โอ้459บ่
จ้ามันท่าน
คันมันขายยาได้เงินรถ
โอ้
คันฝันได้
ทะเบียนรถเจ้ายังบ่ออกเนาะ
แม่น
459
เออได้เงินมือ
ถ้าฝันเห็นปลาเนี่ย
เออคันได้ปลา
ทะเบียนรถนี่2459แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ทะเบียนรถ2459ค่ะท่านผู้ชมนะคะเอามีคนถามมาว่าทะเบียนรถอีหยังมื้อนี้ก็บอกแล้วเด้อมื้อนี้บ่ได้ติดค้างเด้อท่านผู้ชม
ทะเบียนรถใหม่
เพิ่นว่าเพิ่นอยากตามทะเบียนรถเจ้าไหม
จ้าได้ป้ายขาวป้าย
ได้ป้าขาวแล้ว
ได้ป้ายขาวแล้ว
ป้ายแดงตะกี้มันตัวไหนวะ
124
เออ124
นี่
แต่ออกไปแล้ว
เอาขึ้นเมื่อแล้ว
อ๋อครับได้ป้ายใหม่2495
59
59
2459 2459ค่ะ แต่ว่าอันเจ้าของรถเพิ่นสิซื้อ4อีหยังก็
459
459
อ๋อ
เพิ่นว่าสิซื้อ459
คุณพ่อมักนำอยู่ว่า459
จักแล้ว
<laughs> บ่เสือไผจะบอกว่าบ่เสือไผ
โอ้ยสิฮู้จักบ่เนาะมื้ออื่นตัวใดมาบ่ทันแล้วบาดนี้มีนัดกับยายเน่าผลอยู่ไอ้บ้านน้องแวงสิไปอันนั้นแม่พ่อสิไปเอาเลขอยู่ต้นจานงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้แหม
เออ
4114แหมมันเข้ามา7งวดแล้ว
ครับ
เอาเลขน้ำพุใหม่
ฮะ
ไปขูดไปฟ้าฟ้าเพิ่น
ไป
เพิ่นเอาอยู่หน้าแหม
เออน้ำตาย่อยวันนี้
บ่ครับนี่เป็นเลขความฝัน
แม่นความเจ้า
ครับ
เออ
ตอนที่เพิ่นออกมานะมันสิแบบเป็นนี่เลยโอ้ยหนูขนลุกแม่เว้าแล้วก็ได้
พอบอกเดือเนี่ย
เป็นยังอ่ะ
บาป
ย่าน
บาป
บอก
เออ
เลข
แม่นบ่พ่อ
ก่อนเสียเอาเนี่ยมันก็บ่เป็นธรรมดาเนี่ย
ครับ
มันเป็นจังได๋พ่อ
เปล่าสักเทวดามันลงว่า
ค่ะ
มันจะเอาได้เนี่ยหากงไม้ปานนั้นก็ลงข้างโอ้ข้างโอ้ยไปขูดเขาเนาะ
ครับ
ไปขูดเขาถากเขา
ไปทำลาย
ไปทำลายเขา
ค่ะ ให้ซื้อตัวใด
เออซื้อสองตัวดีเลย
บอก
เลขมันบอกหลายตัวหรอก
<laughs>
ออกล่างออกบนด้วย
อ๋อ <laughs> บอกดีเถอะ
761
มันออกล่างออกบนเท่านั้นแล้ว
กับ701นะครับเนาะ
เออก็นั่นแหละ
อันนี้459เนาะของเจ้าเนาะ
สำหรับทะเบียนรถเนาะสำหรับตัวเลขทะเบียนรถกับ24
เจ้าก็บ่ได้ซื้อหลายแม่นบ่
เนาะคุณพ่อแม่แน่นอน
โอ้ซื้อหลายตัวลูกไผ่
โอ้เจ้าก็บ่ได้ซื้อหลายกระดอนบ่งวดที่แล้วเจ้าถึกหลายปานใด
ถือ400เงิน
ป๊าดดวงดีเนาะ
นี่79 300เงินนี่1400เงิน
พุ่นน่ะโอ้ <laughs> คันถึกจะมาดูท่านผู้ชมนะคะ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะเนาะ
แม่นบ่
เออ
คันถืกนี่พักยาวซะก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ คันไผถืกก็ขอให้โชคดีเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ เขาเจ้าบอกว่าให้พ่อหายไวๆเด้อ แฟนคลับว่า จังใดก็ให้มาแน่โค้งสุดท้าย เกรงใจพ่ออยู่กับลูกไผ่เพิ่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็เอามาถามเพิ่นจักหน่อย บ่ถามหลายดอก
ครับ
พ่อเพิ่นก็อยากเว้าหลายอยู่ แต่ว่าก็เฮาก็เกรงใจพ่อเพิ่น เพิ่งไปหาหมอมาเนาะ เอาขอให้โชคดีสุผู้สุคน อีหยังเกาะ 761 กับ 701 แล้วก็ 459
ครับ
รวยๆ รวยๆ ค่ะ
ครับ
<laughs> นะพ่อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอให้โชคดีสุผู้สุคนนะคะ มื้ออื่นพ่อเพิ่นสิฝันบ่ อันนี้แอดมินก็บ่แน่ใจนะคะ ว่าสิได้ตัวเลขจากเพิ่นบ่นะคะ บ่แน่ใจอาจจะมาทันหรือบ่ทันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าพรุ่งนี้มีนัดกับคุณแม่เน่านะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นำนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ